เราจะกินเมนูหอยใหญ่กัน
เฮ้ยหอยทอดจานยักษ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแนท EATER CNX นะครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยพร้อมกับจานประจำตำแหน่งวันนี้เนี่ยอยู่กับผมที่ตลาดหนองหอยใช่ไหมพี่เราอยู่ที่ตลาดหนองหอยนะวันนี้ก็คือเราจะกินเมนูหอยใหญ่กัน
ใช่ เฮ้ยหอยทอดจานยักษ์
หอยทอดจานยักษ์
เออ
หอยทอดจานยักษ์ก็คือเนี่ย
หอยใหญ่หอยใหญ่
ก็คือเนี่ยวันนี้เราจานยักษ์มาเนี่ยก็คือจะมาทำ challenge กินหอยทอดจานยักษ์ก็คือเราก็ขับหานะจนมาเจอร้านที่ตลาดหนองหอยก็คือร้านเนี่ยอยู่ตรงนู้นท่านผู้ชมเราเห็นร้านแล้วล่ะเรายังไม่ได้บอกพ่อค้าแม่ค้านะก็คือราคาเนี่ยเขาขายเมื่อกี้แปะหน้าร้านอะไรนะพี่30 บาท
บาท
30 บาทราคาถูกมากซึ่งเรากินเยอะไงเราก็เลยหาร้านประหยัดไว้ก่อนวันนี้เดี๋ยวเราไปที่ร้านเลยพี่เดินไปเลยดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านนะครับผมอะไรอะร้านเจ๊หมวยผัดไทยหอยทอดกุ้งสดผัดไทยกุ้งสด45หอยทอด30แต่วันนี้ผมจะมากินหอยทอดนะครับผม30 บาทเดี๋ยวให้เขาทำให้เลยแล้วกันเดี๋ยวไปคุยแม่ค้า สวัสดีครับพี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมากินหอยทอดผมจะให้ใส่ในจานยักษ์ให้ผมหน่อยได้ไหมคือผัดใส่ผัดใส่เลยเอาสัก20ที่20ที่นะครับ ท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมจานวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ ทำได้ใช่ไหมครับผม20ที่มันจะเท่าไหร่วะพี่10ที่320ที่600โอ้จะกินหมดเนี่ย20ที่สั่งไปแล้วก็ต้องเอาแล้วแหละท่านผู้ชมโอเคครับผมเป็นหอยทอด20ที่ครับผมจัดได้เลยครับเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เขากำลังเริ่มทำให้ผมแล้วนะก็คือสั่งไปทั้งหมด20ที่นะครับนี่เต็มเลยตรงนี้อุ้ยน่ากินมากดูดิ โอ้ยฉ่ำๆเยิ้มๆคือถ้าใครอยากมาอุดหนุนเอางี้ดีกว่าอยากตามรอยผมมากินอ่ะร้านเขาจะอยู่ที่แถวตลาดหนองหอยร้านเขาอยู่ข้างป้อมตำรวจอ่ะอย่างนี้ดีกว่าอยู่เส้นต้นยางตรงนี้เลยท่านผู้ชมเส้นต้นยางนั่นแหละแต่ว่าร้านเขาจะอยู่ข้างป้อมตำรวจเลยนะ โทษนะครับปกติขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
4:30ถึง 5 ทุ่มค่ะ
ปกติขาย 4:30 ถึง 5 ทุ่มนะท่านผู้ชมแล้วมีวันหยุดไหมครับผม หยุดวันไหนหรือว่าหยุดแล้วแต่อารมณ์แม่ค้าครับ นี่ครับผมเป็นแม่ค้าผมก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันผมเข้าใจอารมณ์ <laughs> ก็คือเปิดทุกวันจะปิดแล้วแต่อารมณ์เขาละกันนะครับท่านผู้ชมตามที่เขาว่าตอนนี้ก็ดูดิโอ้ยนี่กี่ที่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7ที่นะท่านผู้ชม
สั่งเท่าไหร่นะ
สั่งไป20พี่20จุกๆวันนี้เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารอนั่งกินดีกว่า ก็ท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยมันได้ประมาณ9ที่ละเซตแรกชุดแรกแต่ว่าผมดูแล้ว ยังผมก็เลยสั่งเพิ่มอีก5นะครับเป็นทั้งหมด25ที่นะท่านผู้ชมทั้งหมดนะ25ที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าได้กี่ที่แล้วไปดูกันดีกว่า ท่านผู้ชมตอนนี้นะนี่อันนี้คือ18ที่นะครับท่านผู้ชมขาดอีกประมาณ7ที่เพราะว่าผมสั่งไปเพิ่มอีก5เป็น25นะโอ้ยผมว่า จุกๆอ่ะวันนี้โคตรน่ากินท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไป100โต๊ะดีกว่า มาบอกท่านผู้ชมเฉยว่าผมสั่งเพิ่มไปอีก5เป็น25นะท่านผู้ชมไป เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหดูนู่นนู่นนู่น โคตรเยอะ25ที่ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าครบหรือยังน่าจะครบแล้วนะเขาใส่ต้นหอมแล้ว โอเคท่านผู้ชมตอนนี้โอ้ยมาแล้ว หอยทอด25ที่ไปตั้งโต๊ะไปโต๊ะดีกว่าโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม หนักมาก เอาละครับผมตอนนี้ เป็นยังไงนะ ดูให้ดูใกล้ดูใกล้ โอ้จานยักษ์จานยักษ์ใหญ่มากคือมาโอ้ยหนักหนักหนักกล้ามแขนขึ้นเลย นะโอเคเฮ้ยเริ่มกินเลยดีกว่าพี่ก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผมวันนี้พามากินหอยทอดหลายคนน่าจะชอบผมก็ชอบครับผมฟังเสียง นี่คือแข็งนะไม่ใช่กรอบนะท่านผู้ชม <laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวลองกันเลยดีกว่า เรายังไม่ต้องราดน้ำจิ้ม หูยดูหอย เอานะกินนะ อร่อยมาก กรอบ หอมมันกรอบอร่อย อร่อยจริง โคตรอร่อยเลยท่านผู้ชม ทุกคนคิดว่าผมจะกินหมดไหม25ที่
ไม่ ไม่พอไม่พอไม่พอ
ไม่หมด ไม่พอเยอะนะพี่
กูอยู่กับมึงหลายทีแล้วกูมั่นใจ
อืม โอ้ยดูดิ เต็มเลยอ่ะ โคตรดี วันนี้เป็นอีกวันเลยที่แบบว่า happy และท่านผู้ชมก็คงจะ happy นะครับ อร่อยจริงๆ นี่ผมยังไม่ได้ราดน้ำจิ้มเลยนะ เขาขายแผ่นละ30 บาทนะท่านผู้ชม
ชุดละ30 บาท
ชุดละ30ดีกว่าแต่ของผมเนี่ยก็จะหลายแผ่นหน่อย25 แผ่น
เดี๋ยวคิดเงินให้เลย เพราะมันจะต้องเป็นกูอีกแล้ว
พี่เพิ่งขึ้นเงินไว้ดิเท่าไหร่พี่
เหี้ย750
750
750
มือนี้25ที่750
ครับ
ที่ละ30 บาท
ครับ สบายสบายใช่ไหม
ก็นั่นแหละพี่รู้กันพี่จ่ายพี่จ่าย
โอ้ย
อุ้ย ผมกินน่าเกลียดไหมหรือว่า
เอ้ยนะ วันนี้สุภาพอยู่แต่ถ้าเมื่อกี้น่าเกลียด แต่ถ้าเมื่อกี้น่าเกลียด
น่าจะ20 กว่าตัวนะหอยที่หนึ่งอ่ะ
โอ้โห20 กว่าตัวเลยเหรอ โอ้โห
แล้วคือผมถูกใจอย่างหนึ่ง
ว่า
ราคาถูก
30 บาท
30 บาทท่านผู้ชมเอาจริงหากินยากนะราคานี้เดี๋ยวนี้ถ้าไปที่อื่นนี่หอยทอดเขาขายกัน50-60ใช่ไหมพี่
ที่ไม่ต้องควักใบ50คืออัพนี่หายากนะ
คือยังไงอ่ะเรากินเยอะไงแล้วเราก็ไม่มีเงินยังไงพี่ไอ้ร้านถูกๆเงี้ยไว้ใจพวกเรา
อ๋อใช่
เราจะไปกัน
ใช่
จริงๆไม่ได้ทำเพื่อท่านผู้ชมหรอกนะที่แบบว่าท่านผู้ชมสามารถซื้อกินตามพวกเราได้แต่ว่าเพราะพวกผมอยากประหยัดกันเองนะ
ใช่ครับ ผมเห็นแล้วนะทุก EP นะฮะ
ตรงนี้ หอมหอยมาก
อะไรนะ
หอมหอยก็มันหอมหอยอ่ะเนี่ย
เขาบอกว่าหอยหอมอ่ะ
เฮ้ย
<coughs> ไอ้ยอมนั่ง
เหี้ยสะดุ้งทุกโตเลย
แก๊นเลยอ่ะโอ้โห
หมายถึงตัวหอยไง
อ๋อเรียกว่าตัวหอยนะ
ง่ายดูดิ แผ่นนึง ดูหอย มาเป็นลูกเกดเลยท่านผู้ชมเป็นไงเปรียบเทียบได้ดีไหม คือร้านนี้ความเด็ดเลยผมว่าอยู่ที่ความกรอบของแป้งนะท่านผู้ชมแป้งเขาเนี่ยกรอบมาก กรอบติดทนนาน จริงๆอร่อย
ทนนาน
<laughs> พอกินมาถึงตรงถั่วงอกอ่ะ เหมือนเขาจะปรุงใส่น้ำปลาป่ะเพราะว่า
อ๋อ
ได้กลิ่นน้ำปลานะ จะได้ความเค็มมาอีกนิดนึงเฮ้ยอร่อย แต่อร่อยจริงพี่ เนี่ย
กินมา10 นาทียังไม่หยุดเลย
เออ นี่
แล้วสามารถ
จริงๆถ้าขึ้นไม่ลงอ่ะใครอยู่ใกล้หนองหอยอ่ะสบาย
เออเนาะ
ขับมาแป๊บเดียว
เออเออ กินต้องกินอะไรนะรีบวิ่งไปซื้อก่อนเลยแล้วมานั่งกินพร้อมแนทเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
ยังไม่ถึงไหนเลยเอาตรงไหม อันนี้เริ่มไม่กาม
อ้าวเฮ้ย แนท 30% อยู่เลยยังไม่ถึงเลยมั้งเนี่ย
<laughs> คือความแป้งความหอมแล้วก็ความแบบ ไข่ที่แบบ
มันรวมกันนะ
มันรวมกันแล้วแบบ อร่อยมาก วันนี้แม่งกินเวลานี้ได้นอนกี่โมงวะเนี่ยโดนหอยดีดทั้งคืนแน่
มันดีดด้วยเหรอวะ
ๆดีดเองไงพี่
อ๋อมันดีดเอง
เนี่ย
มันคึกว่ะมันคึกใช่ไหมมันคึกนะ
ทานถั่วงอก กินคู่กับถั่วงอกอร่อยมาก
เอ้ยไม่ใส่ซอสเลยเหรอน้องหรือว่ารอก่อน
อร่อยสักครึ่งนึงเดี๋ยวก็ใส่
ครึ่งท้อง
ครึ่งจานพี่นั่นแหละเหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อ เหมือนกันใช่ไหม
ครึ่งจานก็ครึ่งท้อง
ไอ้ยาเฮ้ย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 รู้ว่าอร่อย
<laughs>
รู้ว่าคน25 คนกินอ่ะ เคยถามตัวเองไหมแบบเข้าไปตัวในท้องกูได้ยังไงวะ
ใช่ครับ
เริ่มจากโดนอะไรกัดก่อนแล้วพี่แล้ว เยอะเลย
ตอนนั้นเหมือนจะไปเที่ยวอเมซอนแล้วโดนช้างกัด
โอ้โห
ช้างป่ากัด
เหี้ยมึงไม่น่ารอดอยู่ตอนนี้ไอ้เหี้ย
<laughs> กินมาถึงตรงนี้20ที่ก็ดีอยู่แล้ว
เมื่อกี้ใครเพิ่มวะ เอาลงไปเพิ่มให้มาหน่อย
อ๋อเพื่อนอ๋อแบบอ๋อพี่แน็กจานไม่สวยพี่20มันยังดูน้อยไป
อ๋อ
ผมไปสั่งเพิ่มให้พี่เลยนะ
อินเสิร์ตไม่สวยเหรอ
เรียบร้อยครับผมโดนด่าแล้ว
ผมก็เลยสั่งเพิ่มอีก5นะครับเป็นทั้งหมด25ที่นะท่านผู้ชม วันนี้นะนอกจากเราจะแบบว่าพาท่านผู้ชมมากินหอยทอดราคาถูกที่แบบว่าอร่อยๆแล้วเนี่ยเราได้บรรยากาศใหม่ๆด้วยนะครับผม แม่งยุงกัดชิบหายเลยพี่
ทำไงวะเนี่ย
<laughs> นี่ผมนั่งไปจริงๆท่านผู้ชมไม่เห็นใช่ไหมแต่ถ้าส่องขาข้างล่างนะ เนี่ยขาผมไม่อยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะอย่างกับรัวกองชุดนะอันนี้จริงๆเพราะว่ายุง
ยุง
ฝนเพิ่งตกไปด้วยนะท่านผู้ชม
ข้างๆนี่ป่าทั้งนั้นเลย
<laughs> เฮ้ยแต่จริงๆแบบมันกัดจนผมด้านชาไม่รู้สึกอะไรเพราะผมรู้สึกแต่ข้างบนข้างบนน่ะอร่อยมากจนผมไม่รู้สึกข้างล่าง
โอ้ย ยอ
ไอ้เหี้ยนี่ผมแดกไปผมอัมพาตครึ่งตัวเหรอเนี่ย
รู้สึกตัวอีกทีอยู่โรงพยาบาลได้เลยไข้เลือดออกพี่ก็งดถ่ายสัก2 อาทิตย์นะพี่
<laughs> เนี่ย จิ้มหอยทอด
โอ้ทั้งคำเลยอ่ะ
โอ้โหแบบนี้เลย ใส่ทั้งทีมต้องแบบนี้เลยพี่ แป๊บนึงยั้งไว้ก่อนเดี๋ยว
อ๋อยังก่อนนะยังก่อนนะ
โอ้ยพี่ดูดิจังหวะนี้น้ำจิ้ม
ข้าวเลยพี่ ไอ้เหี้ยตบโต๊ะเป็นน้อยๆเลยแบบ
ร้อนร้อน <laughs> เพื่อนเพื่อน
โอ้ยบ้า
เฮ้ยอร่อยมากมีความเปรี้ยวหวานเข้ามาแล้วก็แบบมันทำให้ฉ่ำขึ้นอ่ะ
อืม
เอออร่อยหอมหอมเปรี้ยวหวานแล้วแบบอร่อยจริงๆ <coughs> ดูดิ มันยังไม่ตายเลยถัวงอกอ่ะดูดิ
เฮ้ยมันตายมาแล้ว
มันตายแล้วตาย อร่อยจริงๆแต่จะใส่ตั้งแต่แรกมันก็ไม่ได้จริงๆท่านผู้ชมเพราะว่าผมต้องควบคุมน้ำหนักด้วยนะถ้าผมจะกินแบบใส่ซอสเยอะเกินไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีนะท่านผู้ชมเมื่อกี้กูใส่น้อยไหม
ไม่
เดี๋ยวก่อน
มึงดูดิ
โอ้โหแบบนี้เลย ใส่ทั้งทีมต้องแบบนี้เลยพี่
กูมาที่นี่แค่นี้น้ำจิ้มกับซอสเอา
โอ้ย ชิบหายแล้ว
เหี้ยแม้แต่เขาปักเลย
นะครับมองไม่ทัน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่ ผมคือมีอะไร ไม่มี
พี่ขอดูหอยหน่อยขอดูหอยหน่อย
ไม่มีมีแต่
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
อร่อยจริง เหมือนกินพิซซ่าหน้าหอยทอดกระทะยักษ์เลย
พูดแล้วก็ไปหาถ่าย ก็เปลี่ยน feel มาตอนกลางคืนบ้างรู้สึกมันสบายตาดีนะ
ใครสบายตา
ใครจะไปตาวะ
คนถ่าย
กูถ่ายตรงนี้กูยังแสบตาเลยเนี่ยไอ้สัตว์
คนถ่ายสบายตา มึงดูกูตอนนี้ สองไฟเข้าที่เบ้าหน้ากูเลย
นี่ครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
แต่มันจำเป็นเว้ยเพื่อท่านผู้ชมเว้ย
เนี่ย เหลือเยอะวะ เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย
คร่าวๆประมาณ10 แผ่น
ประมาณ10 แผ่นนั่น
10เหรอ
10 กว่าด้วยว่าอาจจะมีกว่าแล้วดูต้องดูข้างล่างที
ประมาณ12
12เลยวะ
อร่อยแบบเนี้ยกินจะเป็นร้อยแผ่น
เอาไปบอกป้าเขา
บอกไว้เฉยๆแต่มันยังไม่อยากโชว์
อ๋อยัง
เราต้องเก็บไว้บ้างพี่
อ๋อ
เราโชว์หมดเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่มีอะไรดู ตอนนี้แม่ง มันตรงนะเริ่มเมาหอยแล้วว่ะ
อ้าว โดนหอยต่อยอ่ะ
หอยเยอะเกิน
อะไรหอยนี่ก็ชอบเลยเนี่ย
แต่ว่าหอยมันมีความนุ่มเลยนะพี่นะ
หอยแข็งไม่มีหรอกมีแต่แข็ง
เฮ้ย
มาหใจแล้ว โอ้ เหลือเยอะนะ
เครียดเหลือเยอะว่ะ
กินนี่สี่ห้าคนนะพี่
เหี้ย
หมุนมาปุ๊บตกใจเลย
เฮ้ยแต่มัน
เออ เยี่ยมมาดู
เหลือแค่ ข้างบนหรือเปล่าข้างล่างเป็นถั่วงอก
เยี่ยมมาดูถั่วงอกเลย เอาไปไงบ้างน้อง ยังไหวอยู่บ่
ยังอร่อยอยู่พี่
ยังโอเคยังชื่นใจอยู่ชื่นใจอยู่
กินถั่วงอกมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ดูหุ่นหน่อยนะกูกินผักกูหอมไปแล้ว
ใครบอกพี่ว่ากินผักก็จะผอม
ไม่รู้อ่ะผู้ใหญ่ชอบหลอกกูตอนเด็กอ่ะ
พี่ดูช้างช้างกินอะไร
การ
เออ
ผักผลไม้
เออ เออใช่ใช่ใช่
แล้วพี่ดูเสือเสือกินอะไร นี้จัดเต็มหอยจริง
เมาหอยไปเลยตอนนี้
ดู
โอ้ดูพี่
อันนี้1 แผ่น 2 แผ่น 3 แผ่น กี่แผ่นที่5 แผ่น
5 แผ่นนิดเดียวนิดเดียว
ไปนิดเดียวโอ้โห20แล้วดิ
อันนี้นะห้าที่ไปสั่งเพิ่มไง
ห้าที่มึงสั่งเพิ่มไม่รู้พี่มึงอ่ะ ปกติ20มันก็หมดไปแล้ว
น้องเป็นห่วงไงอยากฝึกอยากให้พี่ได้ฝึกด้วยใช่ไหม
ใช่พี่อนาคตเราอะ
วันนี้แคลอรี่ 20,000 อ่ะ คือทั้งวันนี้ไม่ได้กินอะไรมาเลยนะผมเพื่อรอมื้อเนี้ยเพราะรู้ว่าวันนี้จะกินหอยทอดรู้ว่าหนักแน่นอน
มันไม่บอกเรานะถ่ายอะไรนะข้อเซอร์ไพรส์
บอกเดี๋ยวพี่ก็รู้ดิ
กูควรจะต้องรู้ กูควรจะต้องรู้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดู ถั่วงอกยังอร่อยคอยดูนะ
อืม
อร่อยยันถั่วงอก
อร่อย
อาหารก็ใกล้หมดแล้วนะ
อ่า
ยังอีกนะ
ยังอะไรวะ
ยังนะยังไม่ล้วงตังค์ให้ผมอีกนะ
ลงมา
ผมครับพี่ เหมือนเดิม หารสาม
หารสาม
อันนี้ก็เหลือไข่เจียวทำใช่
ไม่ใช่
เหลือแผ่นนึง
เห็นแบบนี้แล้วอยากเอาไปโปะข้าวเลย
โปะข้าวแล้วกินนะ
เพิ่มข้าวไหมเพิ่มข้าวไหม
แต่ตอนเนี้ยผมไม่กินแล้วนะ ทำอะไรมากูก็ไม่กินแล้ว
กินกันเองได้ไหม
ฉ่ำๆเลยนะ
นิดนึงก็เอา
บีบเข้าสิวแตกเลย โอ้ยเตรียมตบมือให้หมด
ต้องตบมือให้อายเขา งานคนเยอะ อายเขา
โอ้ย
อร่อย คอมโบสุดท้ายท่านผู้ชม
แป้งกรอบ แป้งนุ่ม ปิดด้วยหอย ผัก
เรียบร้อยครับผม
จานไม่ต้องกิน
Yeah. Finish.
โอ้ย เอาละครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็กับหอยทอดข้างทางนะ ตรงร้านอยู่ไหนนะพี่หนองหอย
หอย
ใครอยากตามมากินก็มากินเขาไม่มี Facebook ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม ก็พิกัดตลาดหนองหอยข้างป้อมตำรวจก็ใครผ่านมาก็อยากมาลองแวะชิมก็มาแวะได้นะท่านผู้ชมวันนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยกับหอยทอด25ที่ โอ้โห ลุงนี้สั่งสัก80นะ ชิวๆไม่ได้ผู้เล่นพี่ผู้เล่นโอเคก็เดี๋ยวไปจ่ายตังค์แม่ค้าดีกว่าท่านผู้ชมไปจ่ายตังค์เดี๋ยว คิดเงินหน่อยครับ ลูกค้าเขาก็เข้าร้านตลอดนะคนเยอะมากเลยหลังจากลงเทปเราไปน่าจะผมว่าน่าจะขายดีขึ้นเยอะเลยจากที่ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมว่า รับประกันใน FC ของเราใช่ไหมพี่
ใช่
ครับครับผม อร่อยมากครับผม แม่ค้าบอกว่าอิ่ม
แม่ค้าอิ่มแทนเลยเหรอ
อิ่มครับอิ่ม
ช่องไหนคะเนี่ย
อะไรนะครับช่อง EaterCnx ครับเดี๋ยวผมเขียนให้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวขอให้ เดี๋ยวถ้าลงแล้วขอให้แบบ คนตามมากินเยอะๆนะท่านผู้ชม มากินเขาด้วยนะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับอุ้ยโอเคงั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วท่านผู้ชมวันนี้ก็แนทก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้ามันจะกินอะไรที่ไหนยังไงต่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อน let's go
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย